โอเคได้จ้ะ สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้ขออนุญาตเช็คเสียงสัญญาณนะคะว่าเสียงสัญญาณเนี่ยชัดเจนไหมคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณใต้ทางด่วนนะคะเกษตรนวมินทร์ค่ะลูกเพจ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญ ที่อยู่ตรงหน้านะคะเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะลูกเพจ ก็สำหรับ ในส่วนนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะรายงานข้อมูลที่เป็น ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะคะว่า ตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะได้มีการ ขุดศพนะคะขุดชิ้นส่วนศพนะคะทั้งหมดเจ็ดส่วนนะคะของผู้เสียชีวิตนะคะ หลังจากที่ ผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นผู้ชายวัย ค่ะ นำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมา ไว้ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณใต้ทางด่วนค่ะ เกษตรนวมินทร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะแล้วก็ควบคุมตัวไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยเพื่อมาชี้จุดฝังศพแล้วนะคะ ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือชิ้นส่วนนะคะที่ถูก ใส่อยู่ในถุงดำค่ะคือตอนนี้เดี๋ยวทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็กำลังที่จะแกะถุงดำออกมานะคะ แกะถุงดำมาแล้วบางส่วนเราขออนุญาตไม่ให้เห็นในส่วนที่แกะออกมาแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในเบื้องต้นนะคะทางตำรวจเนี่ยได้มีการคุมตัวชายวัยสามสิบห้าปีค่ะมาชี้จุดนำชิ้นส่วนร่างของสาววัยสามสิบปีค่ะที่ตัวเองเนี่ยได้ก่อเหตุฆาตกรรมแล้วก็นำร่างมาทิ้งใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชายคนนี้เนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยได้ก่อเหตุฆ่าหัน ฆ่าหั่นศพนะคะในคอนโดแห่งหนึ่งย่านสำโรงเหนือนะคะ สัญญาณเสียงขาดเป็นช่วงๆเหรอคะ โอเค เดี๋ยวจะพยายามเร่งแก้ไขนะคะ ตอนนี้เนี่ยสัญญาณเสียงกลับมาชัดเจนแล้วหรือยังคะ ถ้าชัดเจนแล้วขออนุญาตรายงานข้อมูลต่อนะคะ ก็ในเบื้องต้นจากการสอบถามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นชายวัย สามสิบห้า ปีค่ะ ได้ก่อเหตุฆ่าสาววัย สามสิบ ปีค่ะ เสียชีวิตภายในคอนโดย่านสำโรงเหนือนะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหลังจากที่กระทำการฆาตกรรมหญิงสาวเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการหั่นศพหญิงสาวนะคะในห้องน้ำโดยแบ่งเป็นเจ็ดชิ้นส่วนด้วยกันค่ะ แล้วก็แอบเอาชิ้นส่วนทั้งหมดที่หั่นแล้วเนี่ยออกมาจากคอนโดค่ะ แล้วก็นำมาทิ้งนะคะที่บริเวณใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะ โดยมีการขุดหลุมค่ะข้างตอม่อฝังดินเอาไว้เพื่ออำพรางค่ะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ ลูกเพจเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ แม่บ้านของคอนโดเนี่ยเริ่มผิดสังเกต เพราะว่าเห็นแต่ฝ่ายชายเนี่ยเดินเข้าออกบริเวณคอนโดเพียงลำพังค่ะ แล้วก็ไม่เห็นฝ่ายหญิงสาวเนี่ยมานานแล้วนะคะ แม่บ้านก็เลยตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไปค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นเลือดค่ะ พอได้กลิ่นเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ ก็ในเบื้องต้นนะคะจากการควบคุมตัวชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ มาสอบปากคำอะค่ะ ก็ได้ให้การรับสารภาพในเบื้องต้นนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่า ผู้เสียชีวิตนะคะ ด้วยตัวเองค่ะ เนื่องจากปัญหาที่ว่าผู้ตายเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างค่ะ เพราะว่าทราบว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้วค่ะ จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่มีปากเสียงกันค่ะ ทำให้ฝ่ายชายเนี่ยพลั้งมือก่อเหตุฆ่าหญิงสาวจนเสียชีวิตนะคะ ก่อนที่จะชำแหละร่าง ออกเป็นเจ็ดส่วน แล้วก็นำชิ้นส่วนนะคะ ใส่กระเป๋ามาฝังดินที่ตอม่อใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้หลบหนีไปค่ะ ผู้ต้องหาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการควบคุมตัวไว้ นะคะ แล้วก็นำตัวมาชี้จุดที่เป็น ที่เป็นจุดที่ฝังศพฝังร่างนะคะ เอาไว้ ตอนนี้เนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานค่ะกำลังแกะ ถุงขยะสีดำนะคะ เพื่อที่จะ ตรวจสอบ ร่างชิ้นส่วนที่อยู่ด้านในถุงนะคะ ซึ่งการตรวจสอบชิ้นส่วนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางพิสูจน์หลักฐานค่ะ มันก็จะมีช่วงบางตอนนะคะที่เราอาจจะต้องแพลนกล้องไปทางอื่นค่ะก็คือจะให้เห็นเฉพาะถุงดำเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ ทางพอถอเนี่ยเขาได้มีการแกะถุงดำออกแล้วในบางชิ้นส่วนเราก็จะพยายามแพลนกล้องออกไม่ให้เห็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนศพนะคะที่เป็นสภาพเนื้อหนังเนี่ยค่ะ เราพยายามที่จะแพลนออกนะคะ ขออนุญาตบรรยายนะคะว่าตอนนี้ขั้นตอนของการที่ ฉีกถุงดำออกเนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะในเบื้องต้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็มีชิ้นส่วนแขนนะคะน่าจะเป็นแขนนะคะแล้วก็ศีรษะนะคะศีรษะของผู้เสียชีวิตค่ะ ที่ถอดออกมานะคะมีศีรษะ แล้วก็แขนก็นั่นแหละค่ะสภาพก็คือถูกชำแหละออกเป็นเจ็ดส่วนด้วยกันก็ อืม เป็นการกระทำที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมเนาะของคนร้ายของคนที่ก่อเหตุนะคะ เราขออนุญาตแพลนกล้องแค่ให้เห็นแค่ถุงดำพอเนาะเพราะว่าภาพด้านขวาเนี่ย เอ่อเป็นภาพที่ค่อนข้างสลดใจนะคะเพราะว่าเป็นภาพชิ้นส่วนที่ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้แกะออกมาเพื่อชันสูตรต่อค่ะก็จะเป็นในส่วนของแขน ยังมองไม่ออกว่าเป็นแขนซ้ายหรือแขนขวานะคะแต่ว่าเท่าที่ดูน่าจะเป็นแขนซ้ายนะคะน่าเป็นแขนซ้ายแล้วก็มีส่วนของศีรษะค่ะ ที่ถูกชำแหละ สำหรับข้อมูลนะคะที่ทางตำรวจเนี่ยรู้ว่ามีศพถูกฝังอยู่ตรงนี้นะคะก็เนื่องจากว่า ผู้ก่อเหตุอะค่ะได้ลงมือนะคะก่อเหตุฆ่าหญิงสาวในคอนโดซึ่งคนที่เห็นว่าผิดสังเกตเนี่ยก็คือแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยสังเกตว่าเออ ตลอดเวลาสามวันที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเห็นแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าออกคอนโดเพียงแค่คนเดียวไม่เห็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ปรากฏว่า วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยมีกลิ่นนะคะออกมาจากห้องดังกล่าวค่ะแม่บ้านก็เลย ไขไขกุญแจประตูเข้าไปเพื่อตรวจสอบนะคะก็เลย เจอกับกลิ่นนะคะแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพอแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาตัวผู้ก่อเหตุนะคะที่มีความสัมพันธ์นะคะฉันชู้สาวกับผู้ตายเนี่ย มาสอบปากคำค่ะซึ่ง ผู้ต้องหานะคะก็ได้ให้การรับสารภาพในเบื้องต้นนะคะว่าเป็นคนพลั้งมือฆ่าผู้ตายนะคะเนื่องจากว่ามีปากเสียงทะเลาะกันเพราะว่าผู้ตายเนี่ยจะตีตัวออกห่างค่ะ แล้วก็มีการสารภาพว่านำชิ้นส่วนศพนะคะมาทิ้งที่บริเวณตอม่อใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะ หลังจากได้ข้อมูลเนี่ยทางตำรวจก็เลยพาตัวผู้ต้องหามาชี้จุดที่ มีการฝังศพเอาไว้ค่ะ สำหรับชิ้นส่วนตอนนี้นะคะที่ถูกเปิดออกมาจะมีเป็นแขนซ้าย ศีรษะ แล้วก็ขาค่ะ โอเคมีลูกเพจบางท่านนะคะอาจจะเพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่ทราบข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะคะก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการรายงานไปแล้วเนาะโอเคถ้ายังไงเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตเล่าข้อมูลให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ชายวัยสามสิบห้าปีค่ะได้ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาววัยสามสิบปีนะคะโดยผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยมีความสัมพันธ์นะคะในเชิงชู้สาวกันนะคะก็คือมีความสัมพันธ์กันนะคะก็คือ อ่าเรียกได้ว่าอืมเป็นแฟนกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยเพิ่งทราบนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยมีภรรยาก็เลยจะขอตีตัวออกห่างค่ะ จึงเกิดจึงเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ สำหรับพฤติการในการก่อเหตุค่ะ ก็ต้องบอกว่า เหตุเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของคืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ก็ทั้งคู่เนี่ยมีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ สุดท้ายเนี่ย ฝ่ายชายที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยก็ได้พลั้งมือค่ะ ฆ่าผู้ตายจนเสียชีวิตค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้อำพรางด้วยการหั่นชิ้นส่วนออกเป็นเจ็ดชิ้นนะคะ แล้วก็นำมาทิ้งนำมาฝังเอาไว้ที่บริเวณตอม่อใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยแดงขึ้นมาก็เพราะว่าวันนี้อะค่ะช่วงสายที่ผ่านมาแม่บ้านของคอนโดเนี่ย ผิดสังเกตที่ว่าเห็นแต่ฝ่ายชายเดินเข้าออกบริเวณคอนโดเพียงลำพัง แล้วก็ เอ่อ ไม่เห็นผู้หญิงนะคะมาประมาณสามวันแล้วค่ะ ก็เลยมีการเปิดประตูเข้าไปในห้องนะคะ ก่อนจะได้กลิ่นเลือดค่ะ พอแม่บ้านได้กลิ่นเลือดเนี่ยก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ แม่ซ้ำเหรอ นิว พี่ขวัญถือไม้ให้หน่อย ถือไม้ให้หน่อย ฝากไม้ที่พี่ขวัญเลย
ผมไม่ได้เอาไวเลสมา
ฝากไว้ที่จ๋าก็ได้ฝากไว้ที่จ๋า
โอเคค่ะค่ะท่านคะเบื้องต้นเหตุการณ์เป็นยังไงคะทำไมถึงได้มาเจอชิ้นส่วนศพอยู่บริเวณนี้ค่ะ
คือ <coughs> เริ่มเริ่มต้นจากที่คอนโดเนี่ยเขาแจ้งมาว่าน่าจะมีฆาตกรรม เพราะว่าแม่บ้านเนี่ย เขาเปิดห้องปิดไปแล้วก็มีกลิ่นคาวเลือด เราก็มาแจ้งเราเมื่อเช้า
ค่ะ
เราก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด ครับ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด แต่ก็มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งซึ่งพักประจำขึ้นมาแล้วผู้ชายก็เข้าออกอยู่สามวัน ครับโดยไม่มีผู้หญิงลงมาด้วย
ค่ะ
แล้วเปิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เอ่อมีกลิ่น พวกน้ำเปิดทิ้งไว้เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ก็น่าจะมีการฆาตกรรมเจอรอยเลือดเจออะไรครับ ก็เลยพอดูกล้องก็เชื่อเชื่อว่าน่าจะมี เออ ปรากฏว่า เข้าไปดูเนี่ย ก็ เจอผู้ชาย อยู่ในห้อง ครับ สอบถามเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ รับสารภาพ แต่รายละเอียดเนี่ยก็ ก็เดี๋ยวต้องสอบสวนอีกทีหนึ่งครับก็ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเอาศพมาทิ้งไว้แถวทางด่วนนี้เราก็แถวแถวเนี้ยแถวเนี้ยศพศพที่เกิดเหตุเนี่ย
อะไรนะคะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มาดู มาดูก็เจออย่างที่เห็น
ค่ะ
ครับ
มูลเหตุการจูงใจในการ
มูลเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเบื้องต้นเราตั้งไว้ว่าหึงหวง หึงหวงครับ
โอ้โหเขาลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวไหมคะท่านคะ
น่าจะคนเดียวดูจากกล้องวงจรปิดเบื้องต้น
ค่ะลักษณะพฤติการก็คือเขาเขาฆ่าแล้วก็หั่นในห้องนั้นแล้วก็นำศพมาทิ้งที่นี่แล้วคือเขาใช้อ่า
ครับ
อุปกรณ์
มีดหรืออะไรหั่น
เขาพูดว่าใช้มีดแต่เขามีการเตรียมการ โดยเขา โดยเขาซื้อน้ำยา น้ำยาล้างห้องน้ำซื้อขวานซื้อค้อน ซื้อถุงมาไว้หลายเดือนแล้วคือเตรียมการที่ที่จะ
ทำร้าย
ที่จะที่จะทำแบบนี้แม้กระทั่งหลุมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มาขุดรอ ที่เขาพูดนะฮะ ขุดรอซึ่ง เขาคง
โหดเหี้ยมมาก
เขาอยู่ด้วยกันนานไหมคะ
ไม่ไม่
ห้องห้องพักนี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ห้องพักเป็นห้อง
เป็นห้องพักรายวัน
เป็นห้องพักรายวันอ๋อเขาเขามาเช่าอยู่ประจำสองคนนี้จะมา
ครับห้องพักรายวัน คือเขาเข้ามาจำมาประจำผู้ชายอะนะฮะเข้ามาประจำ
อ๋อ
เข้ามาสามสี่ห้าวันเข้ามาทีอะไรประมาณนี้
ค่ะผู้เสียชีวิตชื่อพอจะบอกชื่อได้ไหมคะ
อืม เอ่อชื่อ
ชื่อนาง
หรืออายุชื่อเล่นก็ได้ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
อรนันท์หรือพิน นราธรครับ
ชื่ออรนันท์ ชื่อเล่นชื่อพินน้องพิน
อายุเท่าไหร่คะท่านคะ
สามสิบ
ตอนนี้ทางครอบครัวเขารู้หรือยัง
รู้แล้วพ่อรู้แล้ว ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยพอผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในห้องแล้วอะเสียชีวิตแล้วเขาก็ยังไม่ทันทำอะไรคือเขาอยู่กับศพ
คือเขาก็ออกเลย ออกเลยแล้วมาหั่นอีกวันนึง แต่ว่า
คือคือฆ่าเสร็จแล้วก็คือทิ้งไว้ใน
คือตอนนี้ของของคนที่ เอ่อถูกเราเอาตัวไว้นะครับอ่า ก็เขาก็บอกแบบนี้เขายังไม่ได้หั่น นะครับเขามาหั่นอีกวันนึง
แปลว่าช่วงที่อยู่กับศพนี่เขามีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆถูกต้องไหมคะ
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
เตรียมไว้แล้ว
ลักษณะที่เขาหั่นเขาเขาประกอบอาชีพอะไรอะคะทำไมเขามีความชำนาญในการตัดชำแหละในเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย
ก็เขาบอกเขาดูหนัง
ดูมาจาก
ดูหนังแต่ว่าลักษณะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ไม่ได้เรียบ เดี๋ยวต้องดูนิติวิทยาศาสตร์จริงว่าเขามีความชำนาญแค่ไหน
ทำไมทำไมเขาถึงเลือกสถานที่ตรงนี้คะเขาได้บอก
อืม บ้านเขาอยู่แถวนี้
บ้านอยู่แถวนี้
เขาไปกลับประจำ
มูลเหตุทั้งหมดก็มาจากเรื่องชู้สาว
หึงหวง
เห็นว่าผู้ก่อเหตุมีครอบครัวอยู่แล้ว
เรายังไม่ละเอียดถึงขนาดนั้น
แต่หึงหวง
อย่าเลยเพราะเพราะว่าเพิ่งรู้เหตุแล้วเพิ่งเพิ่งมาเจอศพเนี่ยอ่า
โอเค
ก็ต้องสอบสวนต่อไปนะว่าเหตุมันเกิดจากอะไรแน่แต่เราตั้งไว้ ประเด็นหลักเลยก็คือหึงหวงครับ
ก่อเหตุคนเดียวแน่นอน
ดูจากกล้องแล้วก่อเหตุคนเดียว
พฤติกรรมของเขาคือหั่นแล้วค่อยๆเอาใส่กระเป๋าหรือแล้วเดินออกมา
เดี๋ยวพี่ขอสอบอีกทีหนึ่ง
เขาเคยมีประวัติอาชญากรรมอะไรมาก่อนไหมคะ
อื ม ยังไม่มี
ยังไม่มีตอนที่ลงมือก่อเหตุนี่มีการเสพยาหรือว่าเมา
ไม่มี
ไม่มีเลย
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านคะมีดที่ใช้เป็นมีดมีดอะไร
ที่ยังไม่เห็น
เราเราติดตามจับผู้ต้องหา
ยังไม่เห็น
ลองเก่ง
ได้ที่ไหนฮะ
ขอโทษนะคะ
จับที่คอนโด
อยู่ในห้อง
อ๋ออยู่ในห้องเลย
แสดงว่าคือคือมูลเหตุทั้งหมดเนี่ยแม่บ้านเลย เวลาที่ แต่แม่บ้าน อ๋อแม่บ้านเนี่ยคือจะไขห้องทำความสะอาดแต่ไขผิด ไขผิดห้องแล้วเปิดไปเจอเขาอยู่ มีกลิ่นเลือดเนี่ยนะอ่ะ อ๋อ
แต่ตอนนั้นนี่คือผู้หาเอา
จ้ะ
แต่หลายวัน
แล้วพอพี่พี่ไปเจอเขาเขาก็นั่งอยู่ในห้องกินข้าวหรือใช้ชีวิตปกติ แล้วพี่ถามเขาเขาตอบ ร้องไห้ไหมคะหรือเสียใจอะไรไหม แต่ทันทีที่เจอ เราเห็นเมื่อกี้ตอนศีรษะเราหล่นจีวร
ค่ะก็นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะของพื้นที่ที่เป็นจุดที่เจอชิ้นส่วนศพทั้งเจ็ดส่วนนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะค่ะเราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็กำลังแกะถุงดำนะคะมาตรวจสอบนะคะแล้วก็มาชันสูตรอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีชิ้นส่วนใดบ้างนะคะแล้วก็จะตรงตามคำให้การของผู้ต้องหาหรือไม่นะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ต้องหาที่เป็นชายวัยสามสิบปีเนี่ยก็ได้ให้การรับสารภาพในเบื้องต้นว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าหญิงสาววัยสามสิบปีนะคะโดยมูลเหตุจูงใจก็มาจากการที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจับได้ว่าตัวเองมีภรรยาอยู่แล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็มีปากเสียงกันนะคะก็เลยมีการพลั้งมือฆ่าหญิงสาวค่ะจนเสียชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นที่ทราบมาว่าหลังจากก่อเหตุในวันที่ยี่สิบแปดแล้วเนี่ยก็มีการนั่งอยู่กับศพด้วยนะคะก่อนที่จะมีการชำแหละศพนะคะเป็นชิ้นส่วนเจ็ดชิ้นแล้วก็อำพรางด้วยการนำมาฝังนะคะ ไว้ที่ตอม่อบริเวณใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะส่วนถามว่าทำไม จู่ๆเรื่องถึงแดงขึ้นมาก็เพราะว่าแม่บ้านเนี่ยผิดสังเกตค่ะก็เลยมีการนำกุญแจนะคะไปเปิดประตูก็ได้อ่ากลิ่นกลิ่นเลือดนะคะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมาตรวจสอบโดยพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะที่พื้นที่ที่เกิดเหตุฆาตกรรมจริงๆเนี่ยอยู่สมุทรปราการนะคะแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย นำศพมาฝังไว้ที่ใต้ทางด่วนเกษตรนวมินทร์นะคะส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอให้ทางตำรวจนะคะออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจน สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในการ กำลังตรวจสอบแล้วก็หาพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะทั้งแวดล้อมเองทั้งวัตถุเองนะคะส่วนผู้ต้องหาเนี่ยถูกควบคุมตัวไปแล้วเรียบร้อยค่ะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทางเพจอีจันจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนข้อหาล่ะคะข้อหาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลในเรื่องของข้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าในขณะนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังจะต้องมีการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมอยู่ค่ะในเรื่องอ่าที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าได้ความชัดเจนเกี่ยวกับข้อหาแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ สถานที่เกิดเหตุล่ะคะสถานที่เกิดเหตุเนี่ย ที่กระทำการฆาตกรรมเนี่ยอยู่ในห้องพักนะคะแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการค่ะแล้วก็นำร่างนะคะที่มีการชำแหละแล้วเนี่ยเป็นเจ็ดส่วนเจ็ดชิ้นส่วนเนี่ยมาทิ้งอำพรางโดยการฝังดินไว้ที่บริเวณใต้ตอม่อนะคะของทางด่วนเกษตรนวมินทร์ค่ะ เดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ